ผู้จัดการทั่วไปของ เอช ที ซี ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ได้บอกกับสื่อต่างประเทศในงาน เอ็ม ดับเบิลยู ซี ว่าบริษัทปรายานน้อยกำลังจะกลับลุยตลาดโทรศัพท์มือถือในกลุ่มไฮเอนด์อีกครั้งภายในเดือนเมษายนนี้ โดยจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับเรือธงที่เน้นไปที่ฟีเจอร์ด้าน Metaverse เป็นหลัก ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี เอ อาร์ และ วี อาร์ เราไม่ได้เห็นสมาร์ทโฟนเรือธงจาก เอช ที ซี มานานหลายปีแล้ว เหตุผลหลักๆเป็นเพราะบริษัทปรายาน้อยได้ขายบางส่วนของแผนกโทรศัพท์มือถือให้แก่ Google เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยในช่วงหลังจะเห็นได้ว่า เอช ที ซี ทำออกมาแต่สมาร์ทโฟนในระดับเริ่มต้น และ mid-range เสียทั้งหมด เช่น Vilafire อี สาม และ Desire ยี่สิบเอ็ด Pro ห้า จี อีกทั้งยังวางจำหน่ายเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้น เอช ที ซี Desire ยี่สิบเอ็ด Pro ห้า จี เปิดตัวเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้ว อย่างไรก็ตาม ที่ผ่านมา เอช ที ซี ได้โฟกัส และทุ่มเทไปที่ธุรกิจ วี อาร์ มากเป็นพิเศษ เพราะธุรกิจส่วนนี้ไม่ได้ถูก Google ซื้อไปด้วย จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่บริษัทปรายานน้อยจะบอกว่า สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่จะมาพร้อมกับฟีเจอร์ด้าน Metaverse ตอนนี้ เอช ที ซี ยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่กล่าวมา แต่หากมีความคืบหน้าที่น่าสนใจเมื่อไหร่จะกลับมาอัปเดตให้ทราบกันในภายหลังครับ ที่มา WinFuture เอช ที Metaverse